โอ้โหสัตว์เอ้ยเจอล้วงด้วย เฮียโอ้เนี่ยนี่ยากยากเลย ทำไม่ได้ปล่อยไป อย่าขโมยกันอย่า เอ๊ะโดนไหม นกอ๋อนกไม่ล้วงแต่ไอ้เหี้ยนี่แหละ เอ้ย มันไม่มีท่าเด็ดๆดังๆแรงๆเลยนะ เฮ้ยตัวนี้ไม่มีช้อมเหรอเออไม่มีช้อมใช่ไหม โอ้ ยากเลยนี่ หางกุ้งมึงเล่นมึงแน่นอนนะถ้าไม่เล่นการ์ดตอนนี้ ตายไหมผัก ไม่ตายเตะซ้ายเมื่อกี้ ปรากฏไม่เล่นนี่เสียหายแล้วเนี่ยเล่นการ์ดหมดตัวเลย <laughs> ไม่เล่นจริงด้วยโคตรเร็วเลยไอ้สัตว์เอ้ย ไม่โดดด้วยโอ้โห ตายตัวหน้ากู เล่นการ์ดเยอะแยะไปหมด ตายพอดีตามความนวณไว้ โดดมาหาพี่แล้วน้อง อ้าวพี่อาการไม่มีเล่น
จี้หมดจี้หมด จี้หมด เอาเวลาก็หมด
เฟีย
อ้าวจะเฟียได้ไงล่ะ
ผมทำอะไรไม่ได้แล้วผมต้องการอ้าวเฮีย อ๋อนี่หางตกพอดีล้างเฟียไป มันเมาไม่มีการเล่นเนี่ยจะได้ว่าจะใช้เฟียแต่ไม่เอาละหนีแหละ
ไม่ตีมันให้ตายก่อนนะเพราะเดี๋ยวมันล้วงเรา
กำลังต้องเล่นตัวหน้าก่อนไว้ก่อน
อ๋อ ฆ่าได้ปะ
น่าจะตาย
ไม่น่าตาย
ตายไหม
อ๋อเกิดเกาะแล้วใช่ไหม
น่าจะตายถ้าปลาแมลงโอ้ย เฮียแล้วไง เฮียจะไปอีกแล้ว ติดมึนต่อ ติดมึนต่อยไอ้โอ้ยแต่ละเลวลูก นี่ไงตายมันตาย เราต้องเล่นสปีดไม่ได้เลยมันไม่ตีเราไอ้ยอมแพ้มันแล้ว1,300แล้วเอา อีกแค่ไงนะเฮ้ยมันก็พอได้อยู่เว้ยกวนตีนที่หายเมื่อกี้ สี่ใบมันตีแทบไม่ได้